ซื้อขึ้นซื้อลงครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่ร่วมทำบุญกับคุณพ่อ ว่าผู้ถืกก็ถืกอยู่เด้ เขาเจ้าซื้อหวยเป็นเนาะ
ครับ
เออ 6336 6446 เขาเจ้าก็
โอ้
เขาเจ้าก็
ขึ้นลงแต้มหนึ่ง
บ่แม่นแตกสามตัวพุ่นบ่ เพราะว่าหลักร้อยมันเลข 6 แหม
โอ้ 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 เจ้าติดตามตลอดเด้
นั่งกับเลข 6 เนาะ
เอาพี่น้องเนาะ สำหรับเลขทำพิธีงวดนี้เป็นงวดสุดท้าย งวดที่ 9 แต่ว่ามาเพิ่มเติมคือซองละแสนกลับขึ้นมาแล้ว
ละแสน จังหวัดพังงาแหละพี่น้อง ต้นตำรับเก่าที่มันแตก
ดังๆ
ที่มันแตกไอ้ 503 แหละพี่น้อง เพิ่งส่งมาก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง มักจังซื้อ มักก็เบิ่งไปซะก่อนก็ได้พี่น้อง
เพราะว่าเริ่มเข้ามาแล้ว กลับคืนมาแล้วสำหรับซองละแสนพี่น้องเนาะ แต่ว่าสิตรงกันบ่กับบ่ตรงกันกับเลขทำพิธีก็ฟังไปพร้อมๆ กันเด้อพี่น้องเนาะ
ก็เบิ่งพิจารณาเอาพี่น้องว่ามันตรงกันบ่หรือบ่ตรงก็พิจารณาเอาพี่น้อง หางเดียว
หางเดียว
แม่นครับ หวยซองละแสนหางเดียว
โอ้ กลับขึ้นมาดังอีกแล้วเนาะ ดังฟ้าขาดอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงพี่น้อง มาจวดโลด
จวดเลย ยาวพร้อม
เพราะว่ามันบ่ได้ อันนี้คลิปสั้นแม่นบ่มา
ครับผมครับ ทำคลิปสั้นครับ เอาเนื้อๆ เลย
เออ ครับ มันได้ 9 นาที 10 นาทีก็จวดเลย
เป็นไงเลขทำพิธีก่อนพ่อ เอาเลขทำพิธีก่อน
เลขทำพิธี คุณพ่อจำอำเภอแกลงเลยพี่น้องเพิ่น คือเข้าสัญญากัน ก็คิดว่ามันสิแตก มันก็แตกอยู่พี่น้อง แต่มันแตกบังตา
โอ้
เอฟซีอยู่กับคุณพ่อ 360,041 คนก็คิดว่าถืกอยู่ล่ะพี่น้อง เขาเจ้าร่วมมาทำบุญกับคุณพ่อประมาณสัก 200,000 อยู่พี่น้อง
โอ้โธ่
เว้าก็จำนั่นล่ะ เพราะว่ามันเลข เขาเจ้าซื้อขึ้นซื้อลงเป็น
ครับ
เพราะว่าบางเขาตามเขาเจ้ามักเลข 4
โอ้
ไปเลข 6 ไปมัดใจ
ได้
เออ เขาหลายเด้
ได้ 64 ที่พ่อ
64 46เพิ่นเอาหลักร้อย มันก็ มันหนีบ่ได้พี่น้องหลักร้อยมันหนีบ่ได้หรอก มันก็ออกอีหลีแต่ว่า
พ่อให้636 นะสิ
เอาจวดเลยจวดเลย
เอา
เลขถ้ามีที่
ครับผม
สองก๊อกแล้วครับสองก๊อกแล้วงวดนี้
โอ้มีสองก๊อก
อาทิ เป็นบนเป็นล่างแต่พิจารณาเอาพี่น้อง
ครับผม มีตัวไหนบ้างพ่อ
ไอ้ก๊อกแรกเพิ่นให้สามตัว
ครับ
642
อ้าว มาอีกแล้ว 642
643 กัน ตกกันเนี่ย พี่น้อง
ครับ
42 43 41เลยพี่น้อง
โอ้กัน41ด้วย
บอกแบบตรงๆเลยพี่น้อง คุณพ่อดาบเส้นย่องคิดว่า แตกสามตัว
โอ้
ก็ แตกหรือมันจะไปแตกซองละแสน ก็สิจัดให้คือเก่าล่ะพี่น้อง
เออเอาเด็กทำพิธีฉลองงวดที่เก้าด้วยพี่น้องเด้อ
ให้พิจารณาเอาได้พี่ บ่เลขอะถ้ามี ที่ขนาดครั้งละ
ครั้งละ20,000พี่น้อง642 643กันพร้อม41พร้อมพี่น้อง เป็นไงพ่อ โอ้มีโอ้สัญญาณไม่ดี อาจจะนะ
ถึงธรรมดาแล้วกันสายมันตัดไปเลยพี่น้อง
สายมันตัดพี่น้องมาต่อกันเลย เนาะ
ก็บ่เว้ายังหลายแหละพี่น้องคือหวยทำพิธีก็ ครั้งสุดท้ายให้พิจารณาเอาได้ โอกาส แตกสามตัวก็ได้พี่น้อง
งวดนี้ คนติดจารึกกันเลย
เพราะว่าเฮากับ มันก็ถือมาทุกงวดทุกงวดพี่น้องแต่มันมาพลาดสองงวดพี่น้อง
ครับใช่ครับผมเนาะเสียดายมาก
สองงวดพี่น้องแต่ว่างวด ให้พิจารณาเอามันก็ เลขก็บ่งามนะพี่น้องนั่นก็คือ6 6 4 2 6 4 3 6 ตัดเด่นกะ42 43 41พี่น้อง
เอาหลักร้อยก็คือ6ละพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอา สำหรับซองละแสนละพ่อ
บัตรซองละแสนพี่น้องซองละแสนต้นตำรับเพิ่นน่ะอยู่ จังหวัดพังงาเลยพี่น้อง จังหวัดพังงาที่มันเพิ่นเคยแตก เมียตำรวจ สมมติส่งมาให้พี่น้อง
ครับผม
เพิ่นเพิ่งติดตามเพิ่งติดต่อคุณพ่อดาบเซียนย่องได้ เลยได้รับสายเพิ่นเลยโอ้คุณพ่อเลขกัน ล่าสุดบางนั้นก็แตก3ตัวเด้อคุณพ่อเอ้า
โอ้
คุณพ่อโทรหาเนี่ยโทรหาคุณพ่อตลอดแต่ว่า คุณพ่อบ่รับสายจักเที่ยมันก็ธรรมดาพี่น้อง FC มันหลาย
<laughs>
นี่มันหลายมันสายซ้อนสายซ้อนมากอะ ก็ธรรมดาสาย
เออ
บ่เป็นตาลาบกับบ่ลาบได้พี่น้อง
มันหลายอย่าง
เออมันหลายอย่างพี่น้อง
พี่น้องเนาะ เลขซองละแสนจะกลับมาได้อีกไหม เนาะ
หางเดียวพี่น้องหางเดียว ซองละแสนหางเดียวนั่นคือ654หรือ645เลยพี่น้องเอาซ้ำมันนะ
โอ้
หางเดียวเลยพี่น้อง
654
ครับ654หรือ
654หรือว่า645
ครับนั่นแหละ
อืม
บอกง่ายกะ อย่าลืมบวกบนล่างนะเด้อพี่น้อง
มาแล้วครับผมเนาะใครที่รอซองละแสน
เออไอ้บาท ไอ้ก๊อกสองเลยพี่น้องบาทเนี่ยหวยที่เรียกว่าก๊อกสองเลยพี่น้องบาท
โอ้โห ครับผม
ก๊อกสองเลยพี่น้องหวยซ้ำมีที่หลังจากได้สามตัวไปแล้ว บาทนี้ อันนี้ ให้มันอยู่ล่างอะไรได้อพี่น้อง เพิ่นให้มาสองหางพี่น้องให้กลับน้ำ
อืม
ทำพิธีตั้งแต่ ตี 4ฮอด 10 โมงครึ่งพี่น้อง
ครับผม
นั่นก็คือก๊อกที่สองนั่นก็คือ อันนี้ กุมารน้อยนะพี่น้องกุมารน้อยเป็น
โอ้
ผู้จับใหม่พี่น้อง
เอาเลขทำพิธีเลขกุมารทอง
ครับกุมารพี่น้องกุมารทั้งห้าจับใหม่
ครับผม
นั่นก็คือ 65
65
กับ45เลยพี่น้อง
เอา
อันนี้ อันน่าจะเป็นข้างล่างเลยพี่น้อง
โอ้ 6545
หรือสิเป็นล่างหน้าเอา เนี่ยคือทำพิธีครั้งสุดท้ายเด้พี่น้อง คันสิไปต่อกะ มันก็ขึ้นกับบุญวาสนาล่ะพี่น้อง แต่กะเพิ่นก็มาดีอยู่ดอก มาแปดงวด หลุดสองงวด
ครับผม
เข้าหกงวดพี่น้อง เข้าหกงวด แต่ว่าหลุดกับผู้เจ้าซื้อเป็นงวดนี้เขาเจ้าถืกสามตัวเด้พี่น้อง
โอ้
ก็ขึ้นอยู่กับผู้โชควาสนาผู้ว่าพี่น้อง
ครับผม
ก็บ่รู้ว่ามันเด้ ครับ ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเอฟซีเด้อ เฮ็ดจังได๋เนาะ
มันมีเข้ามีหลุดเนาะ เป็นธรรมดา
สาธิตปานนั้นก็ขายสวนทุเรียนซื้อแล้วเนาะ
<laughs>
เอาพี่น้องให้พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะย้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ผมย้ำให้ฟัง เลขทำพิธีอำเภอแกลง จังหวัดระยอง ครั้งละ 20,000 บาท
ครับผม
ครั้งละ 20,000 บาท ครั้งละ 20,000 บาทนั่นน่ะคือ 6642 643 641 42 43 41
ครับผม
42 43 41 พี่น้อง แล้วก็ไอ้เลขก๊อกที่สองก็คือ ก๊อกที่สองก็ 454 6556 ด้วยพี่น้อง
เลขกุมารทองก๊อกที่สองครับผม
มันน้อย น่าจะเป็นล่างอะไร ใส่สุด ก๊อกสองพี่น้อง ให้พิจารณา
ครับผม
ก็ให้พิจารณาเอาเนาะ แต่ว่าหวยซองละแสนน่ะ จังหวัดพังงาน่ะ ต้นรับเก่าที่มันแตกขึ้นพอเคยดัง เปิดเตลิดเถิด
เออ
แล้วก็นั่นก็คือ 654 หรือ 645 เด้อพี่น้อง
ครับผม
พิจารณาเอากะ ทุกอย่างกะขอให้โชคดี ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ผู้ใดเป็นแฟนคลับ ติดตามช่องมหาเฮง ช่องเจี๊ยบ 165 กะ ยังขอคำว่าให้โชคดีสู่คู่สู่คน สวัสดีครับผม
อ้าว สวัสดีครับ อ้าว ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เลยครับผมเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางพ่อดาบเซียนระยอง ซองละแสนกลับคืนมาแล้วเนาะ ซองละแสนพี่น้อง 654 645 ให้ไปกลับพร้อมเนาะ สำหรับเลขหมอธรรมทำพิธี 642 ก็แล้วก็ 643 ครับ เนาะ แล้วก็ 41 ด้วย แล้วก็เลขกุมารทอง 65 45 ตรงกับซองละแสนพี่น้องเนาะ โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ครับผม เอา แคปหน้าจอ แคปหน้าจอครับผม อันนี้ก็ใส่เขียนใส่ซองพอดีพี่น้อง ข่อยเขียนใส่ซองเนาะ เพราะว่าลืมกระดาษมาพี่น้อง ก็เลยเขียนใส่ซอง เอาซองละแสนแหกหมานเนาะ กับเลขทำพิธีครับ พ่อดาบเซียนระยอง จวดจาดฟาดยาวครับผม